สวัสดีทุกคนนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Overbite สำหรับใครที่เป็นแฟนวันพีชเนี่ย ลองมาเล่นตอบคำถามวันพีชกันหน่อยดีกว่า มาทดสอบว่าคุณรู้เรื่องวันพีชมากขนาดไหน คำถามในแต่ละข้อเราก็จะมาจากหนังสือ One Piece 500 คำถามนั่นเอง และเนื้อหาคำถามของในหนังสือเล่มนี้ก็จะมาจาก One Piece ฉบับที่ 1-72 ก็คือตอนที่ 1-721 และ SBS รวมถึงหนังสือข้อมูลเสริมฉบับทางการ One Piece Red One Piece Blue One Piece Yellow One Piece Green One Piece Blue Diff ด้วย เดี๋ยวเราจะถามคำถาม แล้วก็จะเว้นเวลาให้ตอบสักประมาณ 5-10 วิ แล้วจะเฉลยหลังจากนั้นเลย คำถามในคลิปนี้มีทั้งหมด 10 ข้อ ในแต่ละข้อก็จะมีเงินค่าหัวให้เก็บสะสม เป็นแต้มคะแนนของคนที่ตอบถูก เตรียมปากกา ดินสอ สมุดให้พร้อม แล้วมาตอบคำถามเพื่อพิสูจน์ความเป็นแฟนวันพีชกัน มา เริ่มได้ คำถามข้อที่ 1 มีเงินรางวัล 500,000 เบลี ถามว่า ลูฟี่ออกทะเลหลังเอสกี่ปี มาดูเฉลยกัน เฉลยก็คือ 3 ปี ข้อมูลมาจากเล่มที่ 60 ตอนที่ 589 หลังจากพี่ชายร่วมสาบานทั้งสอง อย่างซาโบและเอสออกเรือสู่ทะเลกว้างไปแล้ว ลูฟี่ก็ยังคงฝึกฝนตัวเองตามลำพังต่อไปในภูเขาคอลโบ ก่อนจะออกทะเลตามหลังเอส 3 ปี มีใครตอบถูกข้อนี้บ้างนะ มาต่อกันข้อที่ 2 เลยดีกว่า คำถามข้อที่ 2 มีเงินรางวัล 500,000 เบลี คำถามก็คือ ลูฟี่ให้สัญญาอะไรกับเกนโซที่หน้าหลุมศพของเบลเมล และคำตอบก็คือ จะไม่ทำให้นามิเสียใจ จากเล่มที่ 11 ตอนที่ 95 หลังจากนามิเป็นอิสระและตัดสินใจจะขึ้นเรือไปกับลูฟี่ เกนโซก็ได้ขอให้ลูฟี่สัญญากับเขาว่าจะไม่ให้พรากรอยยิ้มของนามิไปเป็นอันขาด ไหนมีใครตอบถูกบ้างไหม และมาที่คำถามข้อที่ 3 มีเงินรางวัล 500,000 เบลี คำถามก็คือ ตอนที่ลูฟี่โดนตั้งค่าหัวเป็นครั้งแรก ค่าหัวของเขาคือเท่าไหร่ และคำตอบในข้อที่ 3 นั่นก็คือ 30 ล้านเบลี จากเล่มที่ 11 ตอนที่ 96 ลูฟี่โค่นอารอนที่เป็นโจรสลัดผู้แข็งแกร่งที่สุดในอีสต์บลูได้ ข่าววีรกรรมของเขาดังไปถึงศูนย์บัญชาการหลักของกองทัพเรือ และคำถามข้อที่ 4 มีเงินรางวัล 3 ล้านเบลี คำถามนั่นก็คือ หลังจากได้เรือ Going Merry ตำแหน่งที่ลูฟี่บอกว่าจำเป็นต้องมีก็คือตำแหน่งอะไร และคำตอบในข้อที่ 4 นั่นก็คือ นักดนตรี จากเล่ม 5 ตอนที่ 42 หลังจากได้เรือแมรี่มาเป็นเรือประจำกลุ่ม ฝันของลูฟี่ก็ใกล้ความจริงขึ้นมาอีกก้าว เขาจึงประกาศตำแหน่งต่อไปที่จะขาดไม่ได้ออกมาทันที แต่ตำแหน่งนั้นกลับเป็นนักดนตรี ไม่ใช่กุ๊กซะอย่างนั้น และคำถามข้อที่ 5 มีเงินรางวัล 500,000 เบรี คำถามนั้นก็คือ ตอนขึ้นฝั่งที่ทริลเลอร์ปาร์ค ลูฟี่เอาอะไรติดตัวขึ้นเกาะไปด้วย และคำตอบของข้อที่ 5 นั่นก็คือ สวิงกับกรงใส่แมลง จากเล่มที่ 46 ตอนที่ 444 ทริลเลอร์ปาร์คเป็นเกาะที่แสนอึมครึมน่าขนลุก แต่ตอนขึ้นเกาะลูฟี่ที่ร่าเริงเต็มที่ก็เตรียมสวิงกับกรงใส่แมลงไปใช้จับผีซะด้วย คำถามข้อที่ 6 มีเงินรางวัล 500,000 เบลี ถามว่าตอนที่เข้ารับการถอนพิษที่อิมเพลดาว ลูฟี่ต้องสละอายุขัยของตัวเองไปประมาณกี่ปี และคำตอบของข้อที่ 6 นั่นก็คือ 10 ปี จากเล่มที่ 55 ตอนที่ 538 เพื่อมอบความเป็นไปได้ที่จะเอาชีวิตรอดจากพิษที่กำลังจะกัดกินทั่วร่างของลูฟี่ อีวานคอฟได้ยอมช่วยชีวิตลูฟี่ โดยมีเงื่อนไขก็คือ เขาจะต้องสละช่วงชีวิตที่จะได้ใช้ต่อจากนี้ไป 10 ปีด้วยกัน และคำถามข้อที่ 7 มีเงินรางวัล 3 ล้านเบลี และคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ง่ายมากๆ คำถามนั้นก็คือ หมวกฟางที่ลูฟี่สวมอยู่เป็นของใครมาก่อน ข้อนี้ส่วนใหญ่น่าจะตอบถูกกันนะ และเฉลยของข้อที่ 7 นั่นก็คือ โกลดีโรเจอร์ จากเล่ม 61 ตอนที่ 603 หมวกฟางเนี่ยก็แทบจะเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของลูฟี่ไปเลย ลูฟี่เนี่ยได้หมวกมาจากแชงคูด แต่ที่จริงแล้วก็ยังมีเจ้าของของหมวกคนก่อนหน้านั้นอยู่ด้วย และผู้ที่เป็นเจ้าของหมวกมาก่อนแชงคูดก็คือเจ้าแห่งโจรสลัดโกลดีโรเจอร์หนึ่งเดียวคนนี้นี่เอง คำถามข้อที่ 8 มีเงินรางวัล 500,000 เบลี คำถามนี้ถามว่า หลังจากได้ทองมามากมายจากเกาะท้องฟ้า สิ่งแรกที่ลูฟี่บอกว่าอยากจะซื้อคืออะไร เฉลยข้อที่ 8 นั่นก็คือ รูปปั้นทองเหลือง จากเล่ม 32 ตอนที่ 303 ในที่สุดกลุ่มหมวกฟางก็ได้สมบัติมาเป็นภูเขา เมื่อเห็นทองจากเกาะท้องฟ้าอยู่ตรงหน้า เหล่าลูกเรือแต่ละคนก็ประกาศความฝันของตัวเองออกมา ส่วนลูฟี่เสนอให้ซื้อรูปปั้นทองเหลืองสูงๆเท่ๆเฉยเลย และคำถามข้อที่ 9 ถามว่า ตอนฝึกใช้โทไดอัลบนเกาะท้องฟ้า ลูฟี่ทดลองอัดเสียงโดยพูดว่าอะไร มีใครจะจำได้ไหมนะ และเฉลยของข้อที่ 9 นั่นก็คือเจ้าบ้าอูซบ จากเล่มที่ 26 ตอนที่ 240 เปลือกหอยไดอัลเป็นวัฒนธรรมของผู้คนบนเกาะท้องฟ้า ตอนทดลองใช้โทนไดอัลที่สามารถอัดเสียงได้ ลูฟี่ได้กดตรงยอดของเปลือกหอย แล้วพูดออกมาว่า เจ้าบ้าอูซบ และก็มาถึงคำถามข้อสุดท้าย คำถามข้อนี้มีเงินรางวัล 3 ล้านเบลี คำถามนั้นก็คือ ลูฟี่ตั้งชื่อเล่นให้กับท่อนล่างของคินเอมอนว่าอะไร และคำตอบนั่นก็คือ อาชิมาโระซึ่งแปลว่าเจ้าขา จากเล่ม 67 ตอนที่ 658 ลูฟี่ได้พบกับร่างกายท่อนล่างปริศนาที่เกาะพังฮาศาสตร์เขาจึงนำมันมาติดกับสะโพกตัวเองเพื่อที่จะเล่นเป็นแคนทารอสหรือเซนทอร์ ในตอนนั้นเขาไม่ได้รู้เลยว่าเจ้าของร่างกายท่อนล่างดังกล่าวก็คือคินเอมอนนั่นเอง ก็จบไปแล้วสำหรับคำถาม 10 ข้อของ One Piece เป็นไงล่ะ ตอบกันได้กี่ข้อ ได้เงินค่าหัวกันไปกี่เบลีกันเอ่ย ซึ่งแน่นอนว่าจะมีคำถามต่อๆไปอีกแน่นอน ก็ต้องรอดูในคลิปต่อๆไปนะว่าจะเอาคำถามมาถามตอนไหน และคำถามเหล่านั้นจะเป็นคำถามอะไร ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันได้ และข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็สามารถมาเม้นท้วงติงกันได้เลย ขอบคุณที่เข้ามาดูและขอบคุณทุกคนที่ติดตาม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันด้วยนะ แล้วเจอกัน